ละเอียด เรานับดูว่าการเคี้ยวของเรากี่ครั้ง ก็จะอิ่มนะเราเคี้ยวกันกี่ครั้ง พอเคี้ยวเสร็จหลังจากเคี้ยวมันเป็นยังไงข้าวมันกลายเป็น ละเอียดมันกลายเป็นแป้งเข้าไปแป้งมันก็คือน้ำตาล สรุปก็คือกินน้ำตาล กินข้าวกินคาร์โบไฮเดรตสุดท้ายมันกลายเป็นน้ำตาล สรุปว่านี่คือเรากินน้ำตาลนะนี่คือของหวาน กลืนเข้าไปลองกลืนเรากลืนกี่ครั้งถึงจะล่วงลงคอไปได้ คอนี่แปลว่ากลืน คละคอเนี่ยแปลว่ากลืนไป แล้วกลืนยังไง กลืนกี่ครั้งถึงจะลง ถึงจะหลอดอาหาร ถ้าไม่ลงมันก็อุดตัน หลอดลมไม่ไปเลี้ยงสมองอาตายถึงขั้นตายก็มีนะ อยู่ๆไปอุดหลอดลม เหมือนเด็กเผลอเข้าไปกลืนเข้าไปไปอุดลมไม่เข้าไม่ออกอาตาย มันง่ายๆมันตายได้ไงกินอยู่มันยังตายได้บางคนสำลัก บางคนมือทุบหลัง พอกินโดยไม่เคี้ยว ก็กลืนเข้าไปเลย แต่เสร็จแล้วมันก็เข้าไปสู่ร่างกายร่างกายมันก็รับ มันก็ซึมซับทำหน้าที่กระจายไป บำรุงดูแล ธาตุขันธ์ อันนี้คำแรก แค่คำแรกเองโอ้มาขนาดนั้น พอกินน้ำเข้าไปแล้วกินกี่อึกกินกี่กลืนเข้าไปน้ำมันไปถึงไหน ตอนนี้กลืนเข้าไปแล้วอยู่ลำคอลำไส้ลงกระเพาะ นี่เรากินด้วยความมีสติเรียกการฝึกสติในชีวิตประจำวัน หลังจากอิ่มนี้พีมันแล้ว เรากะให้มันพอดี อย่าไปให้มันมากไปเยอะไปกินให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์ คือกินข้าว กินกับกินผักกินผลไม้ให้มันครบ ครบทุกอย่างคือตามที่ร่างกายต้องการ บางคนมันไม่กินผลไม้เลย วิตามินมันก็ไม่ได้ ไม่กินผักเลย มันก็ไม่ได้ กินแต่ของชอบไงกินแต่เนื้อกับเนื้ออย่างเดียวสะดวกกินแต่เนื้อคือโปรตีนกับน้ำตาล อื่นก็ไม่ได้อะไรมันก็ขาด ร่างกายมันก็ขาดเพราะโปรตีนสำคัญ ตัวโปรตีนมันตัวสำคัญที่ขับเคลื่อนร่างกายสังขารของเราดำรงอยู่ได้ นี่เห็นไหม เราแค่พิจารณาแค่ข้าวกับน้ำสองเรื่อง เราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ถ้ากินอย่างนี้แล้วกินอย่างมีสติ จะไม่มัวเมาเราจะรู้ทุกขณะว่าโอ้เป็นหลังจากนั้นก็ กินอิ่มเสร็จแล้ว หมดภาระแล้ว ธรรมชาติทั่วไปก็ไม่ถึง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงกินอีกละเรื่องเดิมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพระถึงตัดภาระ เหล่านี้ให้มันเป็นภาระน้อยลง คือกินน้อย ที่สำคัญคือนอนน้อย นี่คือนักปฏิบัติจะต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องไปห่วงว่าพักผ่อนน้อยมันอยู่ที่สมาธิถ้าสมาธิมันคงไม่ต้องไปห่วง จิตมันได้พัก มันครึ่งชั่วโมง หรือชั่วโมงหนึ่ง จิตมันได้พักเต็มที่มันก็สดชื่นมันก็เหมือนกับนอนหลับทั้งคืน ถ้ามันได้พักนะ แต่ถ้ามันไม่หลับไม่นอนคือมันหลับตื่นตื่นอันนี้ไม่ได้ร่างกายมันจะทรุดโทรม จิตมันไม่ได้พักคือจิตไม่เป็นสมาธินั่นเองเมื่อนั้นจิตที่เป็นสมาธิแล้วไม่ต้องไปห่วงเรื่องการนอน เราพิจารณาอย่างนี้เป็นกระบวนตั้งแต่ต้นจนทำให้เป็นนิสัย ในชีวิตประจำวันนี้ยกพิจารณาเรื่องให้รู้จักธาตุสี่ขันธ์ห้า รูปนาม หรือต้นจากรูป คือทั้งหมดที่พูดมาคือรูปคำเดียวนี่แหละ กลับไปก็เรื่องนามพิจารณารูปเสร็จแล้วสิ่งที่สี่ตัวมันอาศัยรูปอยู่คือเวทนานั่นแหละ เวทนาคือที่เรากินเข้าไป เพราะนั้นถ้าเราปฏิบัติอย่างนั้นเราจะเข้าใจในขณะที่เรากินเราฉันก็สามารถที่จะรู้เวทนาได้ คือผัสสะผัสสะมันกระทบมันสัมผัส อย่างข้าวตัวปลายลิ้น มันจะเรื่องรสเข้าใจเรื่องรสละ ถ้าเราไม่พิจารณาตรงนี้ มันเลยลิ้นไปแล้วมันก็มีประโยชน์อะไร เปรี้ยวหวานมันเค็มชอบไม่ชอบมันไม่เกี่ยวกันละ มันเลยขั้นตอนนั้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่พิจารณาตอนนี้ไม่พิจารณาตรงนี้ ก็ไม่ได้ประโยชน์ วันวันหนึ่งก็ไม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้ประโยชน์ก็แปลว่ามันไม่เกิดปัญญา มันก็ได้แต่สัญญาว่าอันนี้เป็นหมูอันนี้เป็นไก่อันนี้เป็นปลาอันนี้เป็นกุ้งคือสัญญา แต่ไม่ได้ปัญญา มันไม่ได้ปัญญาได้แต่สัญญา ว่าอันนี้คือสิ่งที่เป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเรา เราก็ได้แต่สัญญาสัญญาสัญญา สุดท้ายสัญญานะกลายเป็นพันธสัญญา พันธสัญญาคือสัญญาที่มันผูกมัดเรา ผูกมัดรัดรึงจนไม่สามารถที่จะแก้ เพราะตัวพันธสัญญาเนี่ยคือตัวสมมติว่า สุดท้ายก็ติดกับสิ่งเหล่านี้ เราก็ติดสมมติแค่สมมติไม่ได้ มันพันตัวเรา ก็คือพันธะนั่นแหละ มันผูกมันพัน มันเป็นเชือกร้อยรัดมัดรึงของพวกเราก็คือกิเลสนั่นแหละ ร้อยรัดมัดรึงเราเราดิ้นไม่ได้ ยิ่งมัดเขายิ่งแน่นยิ่งแน่นเขาแน่นเขาแก้ไม่ได้ เพราะเราไม่เคยแก้มันเลย มันก็มัดเรามัดเรามาเราเอาจนอยู่ เอาจนดิ้นไม่ได้สุดท้ายก็กลายเป็นทาสจำนน ต่อสิ่งเหล่านี้คือจิตใจ จิตใจก็ไม่อิสระมันไม่มีอิสระ พอเราแยกไม่ออกเหมือนกับน้ำกับใจ ปัจจัยก็คือใจนะน้ำก็คือน้ำนะ ร้อนมันคือร้อนนะน้ำมันคือน้ำตัวน้ำร้อน ไอ้ตัวร้อนก็คือร้อนตัวน้ำคือน้ำแต่เราก็จะเอาน้ำร้อนเป็นตัวเดียวกันเหมือนร่างกายสังขารอันนี้ เราก็จะเป็นเรื่องเดียวกันเป็นตัวเดียวกันเป็นอันเดียวคืออัตตาคือความรู้เราก็ไปยึดตัวนี้ว่าอัตตา อุปาทาน ว่าเป็นอัตตา ที่มันอุปาทานเพราะยังมีความอยาก มีตัณหาอุปาทานความอยากมีความอยากมันก็ยึด มันยึดแล้วก็ยากแล้ว ยากที่จะปล่อยเพราะมันยึดเอาไว้มันถือไว้มันไม่ปล่อย เพราะเราไม่เคยคิดที่จะปล่อยเลย ใจเราไม่เคยที่จะปล่อยได้มาก็ยึดไปหมด สิ่งที่มันผ่านมาในชีวิตไม่ว่าผ่านมาทางตาก็ดีทางหูก็ดี มันก็ยึดเอาไว้หมดมันไม่ปล่อยคือไม่ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ ไม่ปล่อยเป็นปกติของเขา เราไปยึดไปแบกไปถือเอาของเขาเช่นความชอบความชัง เป็นต้นเย็นร้อนอ่อนแข็งที่มันมีอยู่บนโลกใบนี้ เราก็กลายเป็นเจ้าของไปหมดเลย เดี๋ยวอุปาทานการยึดถือเนี่ย เพราะนั้นการละถอนปล่อยวางมันก็ไม่มี กลายเป็นเจ้าของเจ้าของกลายเป็นเจ้าของกิจการไปเลย คือยึดเอาไว้หมด การปฏิบัติธรรมมันก็ต้องการ ให้พวกเราเห็นสิ่งเหล่านี้เพราะนั้นถ้าไปได้ก็ฝาก เราเนื้อหนึ่งหมดแต่ละวันในขณะที่เราปฏิบัติให้เราคิดได้อย่างนี้ เราจะเข้าใจวัตถุประสงค์ สุดท้าย เราเข้าใจว่าโอ้ที่เรากินกันทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบสุดท้าย ต้องสรุป ให้มันฟังคำสรุปมันคือจิตนั่นแหละ สอนจิตให้มันทั้งหมดนี่นะ ที่เรากินกินกินไก่ตั้งแต่ต้นจนจบกินทุกวันกินทุกเวลาทุกครั้ง ที่มีการกินขึ้น เรากินเพื่อให้ กินเพื่ออยู่นะ เราไม่ได้อยู่เพื่อกิน คือกินเพื่อให้มันมีชีวิตเนี่ยเป็นอยู่ แต่ไม่ได้มีชีวิตนี้เพื่อกิน สอนจิตมันอย่างนี้มันจะได้ไม่หลง มันจะได้เข้าใจว่าถ้าอย่างนั้นกินอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ ไม่จำเป็นต้องไปเป็นของแพง ที่ไหนไม่ได้ขอให้เป็นประโยชน์แต่ที่สำคัญกินแล้วอย่าลืมแผ่เมตตาเขาด้วยนะ ว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปเขาเดิมทีเขาก็มีชีวิตนะ เลยสติมันก็เริ่มเพิ่มขึ้นมากขึ้น จากที่เราไม่เคยคิดไม่เคยพิจารณามันก็เริ่มซับซ้อน เริ่มเข้าใจกระบวนการของชีวิตอ๋อกุ้งหอยปูปลาเมื่อก่อนเขาก็มีชีวิตนะ ตอนนี้มันอยู่ในหม้ออยู่ในถ้วยอยู่ในจานกลายเป็นของอร่อยของเราไปเป็นอาหารของเรา เราก็ไม่คิดขอบคุณเขาสักคำ ไม่ได้ตอบแทนเขาสักคำ เพราะนั้นเมื่อมีความดีเราก็นึกถึงเขาบ้าง อุทิศเฉพาะเจาะจงความดีที่เราเนื้อให้แก่สัพเพสตาที่เราแผ่เมตตาทุกวันเนี่ย ก็คือสิ่งนี้เอง แต่เรานึกไม่ออกสัพเพสตาเราจะพูดจนติดปากคือสัญญา พูดจนเป็นสัญญาแต่มันไม่เกิดปัญญา แต่ถ้านึกออกโอ้ที่อาหารที่เรากินเข้าไปในวันนี้ จุดนี้ขณะนี้กุ้งหอยปูปลาขอบคุณ ที่เขามาต่อชีวิตเรา ถ้าไม่มีเขาเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้ เติบโตอย่างนี้ไม่ได้ นี่คือบุญคุณ คือเราผู้มีพระคุณ ชีวิตเราก็จะเข้าใจกระบวนการของชีวิตมากยิ่งขึ้น สติก็จะเข้มข้นจะเข้าใจในแต่ละครั้ง ที่เรากินก็กินด้วยความมีสติ จากเดิมกินด้วยความไม่มีสติ คือเอาเข้าปาก ก็รู้แล้วไม่ว่าข้าวเหนียวข้าวเจ้ารู้แต่ว่าจะปั้นก็ดีตักใส่ช้อนก็ดี อย่างหลวงพ่อไปพูดอยู่เสมอว่ากินทีละคำทำทีละอย่าง มันก็ยังใช้ได้นะ ก็กินก็กินทีละคำนะ ก็ทำเราก็ทำทีละอย่าง หลังจากนั้นก็ใช้อริยบทที่มีอยู่หลังจากกินแล้วมีกำลังแล้วคือกำลังกายแล้ว อย่าลืมเพิ่มพลังใจด้วย เพราะกำลังมันสองอย่างคือกำลังกายกับกำลังใจ กำลังกายก็เราไม่น่าเป็นห่วง เรากินอยู่แล้วเรามีกำลังถ้าวันไหนไม่กินเนี่ยกำลังกายมันก็ไม่มีแต่กำลังใจเป็นเรื่องน่าเป็นห่วง ทุกวันนี้ที่มาลมคือ หลายๆคนคือกำลังใจ ขาดกำลังใจ เพราะว่าขาด วิธีพิจารณาที่มันเป็นกระบวนการคำว่ากระบวนการคือตั้งแต่ต้นจนจบ อันนี้แหละหลักไตรลักษณ์ที่พระเจ้าสอนให้เราเข้าใจ พระองค์ต้องการให้เรามองให้เห็นกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบ คือการเกิดขึ้นการตั้งอยู่และการดับไป ของสรรพสิ่งทั้งหมดทั้งมวลเป็นกระบวนการ คือให้เห็นตั้งแต่ก่อนหน้านั้น เช่น การทำบุญ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสังขารอย่างเดียวนะ คำว่ากระบวนการอันนี้มันใช้ได้หมดเช่นเราจะทำบุญ ก็แปลว่าก่อนทำบุญเนี่ย ก่อนที่เราจะทำบุญ เช่นเอาวัตถุไทยทานเป็นต้นเป็นหลักเป็นเกณฑ์ ก่อนที่เราจะทำ เราก็มีจิตเป็นกุศล ต้องจิตเป็นกุศล ในขณะที่ทำจิตมันต้องเป็นกุศล ทำไปแล้วก็จะต้องเป็นกุศลให้ครบอย่างนี้คำว่ากุศล กุศลมันจึงครบสมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ถ้าก่อนที่จะทำก็โอ้โหลำบากโอ้ทำไปสมมติมีอยู่300อ่ะล้วงออกไป100นึงเหลือ200เริ่มจิตใจไม่สมบูรณ์ละ ในขณะที่ทำไปแล้วโอ้พระบริสุทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาไปแล้วพระไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ คือทำไปแล้วก็เช่นเดียวกันเอาไปคิดอีก อันนี้ไม่ใช่ไม่เป็นบุญ เพราะนั้นก่อนทำขณะทำ หรือทำไปแล้วมันต้องเป็นบุญ ในขณะเดียวกันบาปก็เช่นเดียวกัน คนที่ทำบาปก่อนที่จะทำให้คิดมันบาปนะในขณะทำมันก็ลำบากทำไปแล้วเป็นบาป เนี่ยให้ครบอย่างนี้ คือก่อนขณะแล้วก็หลังทำ ใช้กับคนอื่นได้เช่นเดียวกัน ว่าจะเป็นเรื่องทาน ว่าจะเป็นเรื่องศีล ก็เราดูก่อนที่เรา ไม่รักษาศีลก่อนที่ไม่มีศีลมันเป็นยังไง ไม่รักษาศีลคือไม่รักษากายตัวเองไม่รักษาวาจาตัวเองมันเป็นยังไงสภาพมัน คือก่อนแต่ในขณะที่กายวาจาเราเป็นศีลมีศีลมันเป็นยังไง แล้วหลังจากเรามีศีลแล้วก็รักษาศีลแล้วครบศีลแล้วมันเป็นอย่างไร เรามาดูคนที่ ไม่มีศีล เป็นอย่างไร อันนี้ง่ายมาก เราไปถามกรมราชทัณฑ์อยู่ เป็นแสนแสนเราไปถามนักกฎหมายดู เราไปถามตำรวจดูอัยการศาล ว่าเป็นยังไงอันนั้นคือโทษ คนละเมิด มันเป็นอย่างนั้น เมื่อเราถึงโชคเราโชคดีที่เรา ไม่ละเมิดสิ่งเหล่านั้นแต่สิ่งสำคัญก็คืออันนี้คือศีล ธรรมก็คือสมาธิปัญญา ธรรมคือจิตใจศีลมันแค่กาย แค่กายกับใจคือข้างนอกพูดง่ายๆ แค่คุมกันข้างนอกยังมาถึงข้างใน คือยังขุดไม่ลึก แต่พูดง่ายๆคือยังขุดไม่ลึกแค่ข้างนอกผิวๆพื้นๆ แต่ ธรรมเนี่ยขุดเข้าไปลึกเข้าไปในใจ เราก็จะเจอ ใจ ใจของเราเป็นยังไง สภาวะที่ก่อนปฏิบัติเป็นยังไงขณะปฏิบัติไหมปฏิบัติไปแล้วเป็นอย่างไร เราจะรู้แจ้งประจักษ์ด้วยตนเองหรือปัจจตังหรือเป็นของรู้เฉพาะตน ก็เปรียบเทียบอุปมาอุปไมยอย่างนี้ทุกวันทุกวันเราจะเห็นทั้งคุณและโทษคือต้องเห็นทั้งคุณและโทษทุกอย่าง เหมือนข้าวเหมือนกันอย่าไปคิดว่ามันคุณอย่างเดียวนะ ข้าวปลาอาหารที่เรากินเปรี้ยวหวานมันเค็มแป้ง น้ำอ้อยน้ำตาลผลไม้รากไม้ มันมีทั้งคุณและโทษในตัวของมัน ถ้ามันกินมากเกินไปทำให้ถูกกับโรคมันถูกกับธาตุถูกกับขันธ์ มันก็ไม่ได้ก็ต้องพิจารณา อะไรมาถูกกับธาตุกับขันธ์จะดีที่ใส ร่างกายมันรับได้บางคนไม่ถูกกับเปรี้ยว ก็จะไปกินมันเปรี้ยวมากนะ อันนี้เป็นต้น ก็เราก็พิจารณาแล้วเราจะรับประโยชน์ จากการดำรงชีวิตในความเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้คือคำว่าชีวิตคำเดียว นั่นไม่เกี่ยวเนื่องอื่นนะเพราะชีวิตของเราเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับอะไรอีกเยอะแยะมากมายในชีวิตของเราเพราะนั้นถ้าเราไม่สนใจชีวิตตัวเองเลยแล้วใคร ไปให้ความสำคัญกับชีวิตเราก็ได้แต่ไปขอร้องวิงวอนว่าทำไมคนอื่นไม่เข้าใจตัวเอง จะไปเข้าใจได้ยังไงอันนี้มันตัวเราไม่ใช่ตัวเขา เราเองยังไม่เข้าใจตัวเองเลย แต่เราไปเรียกร้องให้คนอื่นเข้าใจตัวเอง แล้วทำไมเขาไม่เข้าใจเรา นี่เรื่องปกติไม่ใช่เหรอ ตัวเราเอง ไม่เข้าใจตัวเองนะมันเป็นหน้าตัวที่แปลกประหลาดใช่ไหม มันอยู่กับตัวเองแท้ๆอยู่ในกำมือแท้อยู่ใกล้ตัวแท้ๆเรากลับไม่เห็นสิ่งเหล่านี้คือมองไม่เห็นด้วยปัญญา มันก็เป็นเรื่องที่แปลกแต่คนอื่นเนี่ยเป็นธรรมดาเพราะไม่ได้เกี่ยวตัวเรา เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมคือต้องการให้เราเข้าใจหลักการอันนี้ เพื่อจะนำไปสู่การพิจารณาและน้อมไปสู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ในแต่ละวันในแต่ละอย่างแต่ละครั้ง พิจารณาให้มันจบสิ้นกระบวนการเกิดแก่เจ็บตายนี่ก็เช่นเดียวกันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอย่างไง สรรพสิ่งสรรพสัตว์อื่นเขาก็เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน แล้วคุณโทษมันเกิดตรงไหนประโยชน์มันเกิดตรงไหน มันเสียประโยชน์ถ้าเกิดมาแล้วมีธาตุสี่ขันธ์ห้ามีชีวิตจิตใจ เหมือนกับเราแต่ทำคุณงามความดีอะไรไม่ได้เลยนะ นี่คือข้อแตกต่างเห็นไหม นี่เหมือนกันหมดนะ พวกเราก็ต้องระวังคือสมมติวันหนึ่งข้างหน้าศีลก็ไม่มีสักตัวธรรมก็ไม่รู้จักเนี่ย มันสภาพมันจะเป็นอย่างนั้นนะภูมิชั้นความฉลาดของจิตมันก็จะไหลไปตามนั้น กรรมมันจะสั่น ไม่ต้องไปห่วง มันจะไหลไปตามมันจัดระดับของมันเอง ภูมินี้ต้องไปอยู่อย่างนี้ภูมิต้องอยู่นี้ไปเป็นระดับระดับไป แต่ถ้าเรา มั่นใจในความดีของเราไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องโอจะไปไหนโอจะไปนรกไปสวรรค์ไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปกังวลอะไรทั้งสิ้นเลย ถ้าเรามีความมั่นใจขนาดแต่นี่เราคิดนะพ่อเราไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นใจในตัวเองในชีวิตประจำวันเรามาดูเพราะนั้นถ้าเราทบทวนอย่างนี้ทุกวัน เราจะเกิดความมั่นใจว่าโอ้แต่ละวันเนี่ยเราก็ทำความดีไม่น้อย โดยเฉพาะก่อนหลับก่อนนอนไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิให้เป็นประจำทุกวัน มากน้อยไม่เป็นไร อย่างน้อยก็คือฝืนคือสอนจิตให้มันรู้ว่า อย่าไปเลื่อยเฉยแฉะไปเรื่อยเปื่อยในชีวิตประจำวันไร้สาระ ก่อนจะหลับก่อนจะนอนก่อนจะไม่มีสติสัมปชัญญะเลย มันยังหาประโยชน์ไปอย่างอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าหลังจากหลับหูหลับตาแล้ว ไม่ได้ยินแล้วไม่เห็นแล้ว คือหลับเนี่ยนอนหลับอ่ะ มันบุญบาปมันไม่เกิดนะระวังนะไปวัดเสียเปล่าๆเลยเสียเวลาไปเปล่าๆประมาณสักนอน3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ตื่น 5-6 โมงกี่ชั่วโมงเข้าไปแล้ว ความดีความไม่ดีไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นเลยเสียประโยชน์ เปล่าๆเลย ถ้าเราไม่ทำก็พิจารณาอย่างนี้วันนั้นก่อนหลับก่อนนอนก็เอา บรรจุคุณของพระพุทธเจ้าพระรัตนตรัยพระธรรมพระสงฆ์ คุณของพ่อแม่คุณของครูบาอาจารย์คุณของคุณทั้งหมดอย่างน้อยก็นึกถึงความดี จิตใจนึกถึงคนดีมันก็สบายใจมันก็โล่งใจมันไม่ปริโภคความกังวลก็หลับ ด้วยความสบายใจตื่น ก็ด้วยความสบายใจมีปิติมีกำลังมีพลังในขณะเดียวกันก่อนหลับก่อนนอนวิตกกังวลสารพัด เรื่องเก่าเรื่องแก่เรื่องอดีตเรื่องอนาคตไม่จบ มันจะนอนอยู่แท้ๆ มันจะหลับอยู่แท้ๆนะก็อย่าเอามากลับมาคิดนะพูด ยังไม่จบทั้งคิดทั้งวันยังไม่จบนะแล้วคุณไม่มีสติ จะเป็นอย่างนี้นะเพราะนั้นมีสติอยู่กับลมหายใจ กำหนดไว้ว่าตื่นหรือรู้สึกตัวว่าจะพลิกตัวอะไรก็ตามให้กำหนดทันทีพุทโธ ทำอย่างนี้ให้เป็นนิสัย แต่รู้ตัวมาให้พุทโธ มันหลับไปกับพุทโธแล้วก็ตื่นไปกับพุทโธแล้วเราจะรู้ว่า นี่คือการแก้ ฝรั่งก็บอกว่าถ้าจะแก้จิตใต้สำนึกต้องแก้ตรงนี้ แก้ในจิตที่ขณะที่เราหลับตื่นแก้มันแก้ไม่ได้ นี่คือจิตใต้สำนึก มันจะเก็บของดีของไม่ดีไว้ในนั้น เราจะไปก็ไปด้วยตรงนั้น วันที่เราปฏิบัติเราต้องการให้เราเก็บแต่ของดีๆลงไปแต่ระวังนะ ถ้าเก็บของไม่ดีไปมันก็ได้ของไม่ดีบรรจุเอาไว้ในนั้น ถ้ามันเป็นของเน่าของเสียทำไง ของเสียเนี่ยนิดเดียว ลองอุจจาระนิดเดียวแค่หัวมือมาวางตัวนี้วงแตก ในขณะที่การเอาน้ำหอมมาวาง มันก็อีกอารมณ์หนึ่งเห็นไหม อย่าไปคิดว่าไม่สำคัญนะอารมณ์ของเราก็เหมือนกัน อารมณ์บูดอารมณ์เสียอารมณ์เน่าเนี่ยถ้าเกิดขึ้นในใจอย่าไปคิดว่าโอ้นิดเดียวไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวไม่ ต้องไม่เอาของหอมมาลาคันธะมาลาคือมาดอกไม้ของหอม ให้เป็นดอกไม้ให้เป็นของหอมประดับกายประดับใจของพวกเรา คือศีลคือธรรมนี่แหละ ที่เป็นเครื่องประดับที่แท้จริงที่มีคุณค่า ว่าเครื่องประดับที่เป็นข้างนอก ถ้าเราทำอย่างนี้เป็นประจำเป็นประจำเราก็จะมีหลัก ก็คือหลักคิด แต่ต้องคิดอย่างนี้หลักพูดจะต้องเปล่งวาจาอย่างนี้หลักธรรมคือลงมือปฏิบัติอย่างนี้ เนี่ยก็เรียกว่าทำกรรม ถ้ากรรมมันดี ก็คือคิดดีพูดดีทำดีออกมามันก็ดีผลงานออกมามันก็ดี ถ้ากรรมไม่ดีคือคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีมันก็ทำลายตัวเอง ไม่ได้ทำลายคนอื่นนะทำลายตัวเอง ทำลายตัวเราไม่ได้ทำลายคนอื่น นั้นเราต้องการทำลายตัวเองหรือเปล่าถ้าเองมันตั้งเวลาระเบิดเหมือนระเบิดเวลาไว้ วันหนึ่งมันก็แตกเลยสลาย มันทำลายตัวเอง ทำลายแสดงออกทางอะไรทางกายภาพ ทางตามั่งทางปากมั่งแขนขา ที่มันทำลายกันก็เพราะนี่คือการแสดงออกทางกายคือโทษทางกายเกิดจากคิดนั่นแหละ จากเรื่องต้นถ้าไปอยู่ในความคิดมันทำไม่ได้ อย่างเป็นต้นนี่คือคุณค่าของการปฏิบัติธรรมแล้วก็ประโยชน์ของการปฏิบัติธรรมเพราะนั้น ประชาสัมพันธ์ให้พวกเรารับทราบว่า ในวันมาฆะปีนี้เราก็จะปฏิบัติธรรมอาจจะจริงจังนิดนึงเรื่องอยู่เรื่องกินเรื่องหลับเรื่องนอนเรื่องพักเรื่องความรู้แต่ว่ายืนเดินนั่งนอน เพื่อให้มีสติให้มันมากขึ้น ยืนไงก็ได้ให้มีสติกับตัวเองให้มันมาก เราก็จะได้ประโยชน์ เราก็จะเห็นประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะ นำเอาไปใช้ ในชีวิตประจำวันได้คือปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้โดยการใช้อิริยาบถบางทีคือเดินนั่งส่วนนอนมันแทบไม่ต้องไปฝึกอะไรเพราะมันไม่มีสตินอนก็คือได้กันยืนนานไม่ได้ก็คือสองอย่างคือเดินแล้วก็นั่ง ด้วยความมีสติ ในเป็นการฝึก เพื่อตัวเองมีสติให้มากขึ้น ในชีวิตประจำวันก็ ฝากพวกเราทุกคนสำหรับ เดือนนี้เป็นเดือนที่มีความหมาย คือเดือน 5เป็นเดือนมาฆบูชาเป็นเดือนที่พระเจ้าวางรากฐาน ประกาศศาสนธรรม คำสอนของพระเจ้าที่เรา อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าวันนี้คือวันมาฆะที่ประกาศ ท่านก็ช่วยกันเผยแผ่ศาสนธรรมมา 2,000 กว่าปีมาแล้ว เราถือว่าโชคดีลูกหลานเหลนโดนภายหน้า ก็จะได้อาศัยพึ่งพา สิ่งเหล่านี้ เราก็จะรับประโยชน์ ถ้าไม่มีวันนั้นเมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วคงไม่มีวันนี้ เราก็ไม่รู้จักอะไร มากมายแก่กองขนาดนี้ที่สำคัญคือไม่รู้จักตัวเอง ก็จะเป็นโมหะคือหลง เมื่อไม่รู้จักตัวเองก็ไม่เห็นตัวเอง จะไม่เห็นตัวเองก็เพราะไม่มองตัวเอง คนที่ไม่มองตัวเองไม่พิจารณาตัวเองก็จะไม่เห็นตัวเอง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงก็คือการดูตัวเองพิจารณาตัวเองจนเห็นคุณค่าทั้งคุณและโทษ ของตัวเองแล้วเอาไปแก้ไข ถ้ามันไม่ดี ปรับปรุงดีแต่ถ้ามันดีอยู่แล้วก็พัฒนา ให้มันดีขึ้นกว่าเก่าก็คือภาวนานั่นแหละ ยิ่งเราพัฒนาเนี่ยเป็นพันการคำว่าภาวนาภาพรวมภาพกว้าง เป็นภาพบวกก็ขึ้นกับเราตรงกันข้ามกับคนที่ไม่ภาวนา มันก็จะตรงกันข้ามคุณสมบัติจะตรงกันข้ามของคุณ มันสมบัติเราเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเพราะนั้น มันก็ฝากพวกเราทุกคนสำหรับ วันนี้ถือว่าเป็นวันพระแรกของเดือน วันที่2ก็เดือน3ที่จะเข้าเดือน3แล้ว กุมภา ก็ฝากพวกเราทุกคนเพื่อเป็นแนวนึกแนวคิดการปฏิบัติถ้า เราไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งในสิ่งที่พูดวันนี้ ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็เอาปฏิบัติตรงไหนที่มันปฏิบัติได้ปฏิบัติทันทีเช่น ก่อนหลับก่อนนอนไหว้พระสวดมนต์พระรัตนตรัยในคุณของแม่ นึกถึงครูบาอาจารย์รู้คุณทั้งหมดอันนี้ต้องทำทันทีเลย ไม่ต้องไปลังเลไม่ต้องอะไรทำให้เป็นนิสัย กราบลงไปด้วยความสนิทถ้าไม่มีอะไรก็ถือว่านี่คือเราทำความดีในชีวิตประจำวันแล้ว ก่อนหลับก่อนนอนก็เป็นคนดีพูดง่ายๆเป็นคนดีก่อนนอนไม่ได้เลย มันงั้นแค่เอาดีอะไรไม่ได้เลยนะมันเสียเวลาทั้งวัน แค่นี้เราทำไม่ได้ไม่ถึง5 นาทีเอง ไม่ได้นะมันไม่ได้เสียอะไรไม่เสียเวลาอะไรมากมายเลย ขอให้ทำเป็นนิสัย แต่ความดีอันนี้แหละเป็นเพื่อรักษาตัวเราเอง ความดีรักษาคนดี ถ้าเราเป็นคนดีแต่เราสร้างความดี ก็ขออนุโมทนาในกุศลจิตนาของเราทุกคนที่เสียสละโอกาสเวลามาเพื่อ พอจะมาวัดเราได้บางคนอยู่ไกลไกล พอจะกลับไปอีกก็แสดงว่าเรามีความฉันทะมีความศรัทธามีวิริยะ ทาวิริยะสตินี่ก็มาฝึกสติสมาธิมั่นคง วิริยะสติสมาธิปัญญา ที่ได้ได้เองเนี่ยคือ ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นถ้าเราทำครบกระบวนการเหล่านี้ ทั้งไว้เสมอได้มีคุณค่าความสำเร็จหรือว่าทางแห่งความสำเร็จของพวกเรา ถ้าเราทำจนครบกระบวนการนี้อย่าทำครึ่งๆกลาง ทำบ้างไม่ทำบ้างทำข้อหนึ่งข้อสอง สามสี่ไม่ทำอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ความสำเร็จมันก็จะไม่เกิดขึ้นคือสำเร็จอยู่แต่มันน้อยน้อยมากแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลย ก็ขออนุโมทนาความดี พวกทั้งหลายที่ได้กระทำมาเป็นในวันนี้ขอความดีนี้เชิญแก่บรรพบุรุษของพวกเรา คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้มีคุณทั้งหมด ขอให้ท่านเหล่านั้น จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พวกทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญทุกครั้งทุกเวลาในเช่นในวันนี้เป็นต้นก็ขออนุโมทนากุศลเจตนาขอเราทั้งหลายได้มีความสุขความเจริญ อยู่แบบโลกก็เจริญแบบทางโลกหรือทางธรรมก็เจริญทางธรรมขอให้เราทั้งหลายมีความสุขความเจริญทั้งทางโลกทางธรรมทุกคนทุกท่านเทอญ